สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ คลิปนี้ เห็นพอดี เห็นเมื่อกี้เลยนะคะ เปิดกล่องเลยค่ะ จากเพจ Major Group 1 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ สยองลั่นสู่ 50 ล้านทั่วประเทศ อุ้ยเรื่องหยังอะ กับหนังอีสานสุดสยองคายอ้อ สะเทือนวงการแล้ววันนี้นะคะ พี่น้อง 50 ล้าน โอ้ my god พ่อโจ ยินดีนะคะ ยินดีนำนะคะพ่อโจนะคะ อุ้ย50 ล้านแล้วนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตเข้าไปส่องเฟซพ่อโจนะคะ <laughs> นะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ คนพากันไปเบิงหลายคือเก่านะคะ จักสิเป็นสารคามนะคะ สารคามอุดรนะคะ เห็นพ่อกานต์ชัยเพิ่นไปถ่ายนะคะ อุดรแล้วก็อุบลนะคะยโสยโสคนก็หลายเด้อค่ะยโสคนก็หลาย เห็นผ่านๆนะคะ เห็นคนไทยนะคะ พี่น้อง นี่10 ชั่วโมงที่แล้วข่าว อันนี้10 ชั่วโมงที่แล้วก็คือเมื่อวานนะคะ ข่าวลูกทุ่งนะคะ เพจข่าวลูกทุ่ง ไม่แผ่วพระเอกเน็กนฤพลอัปเดตหนังคายอ้อเข้าโรงฉาย 4 วัน โกยรายได้มุ่งสู่ 30 ล้านแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือ 10 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ แต่ว่า 1 ชั่วโมงที่แล้วเมื่อกี้นี่มุ่งสู่ 50 ล้านป๊าด50 ล้านจักมื้อมื้อนี้วันหยังวันมื้อนี้วัน เดี๋ยวลงมือลงเว้นนะคะ มื้อนี้วันจันทร์ก็คือเนี่ย เขาว่าอะไรนะ ถ้าสมมุติ เกินทุนที่สร้างแล้วนะคะ คือแบบหลายเกินทุนแล้วนะคะทำรายได้ มากกว่าทุนที่สร้างแล้วนะคะป๊าดอุ๊ย ดูแล้วรู้สึกว่าหนังสั้นไปมีใครอยากเบิ่งคายอ้อ 2บ้าง โจให้ผมเอาภาคแรกให้รอดก่อนครับ ดันดันดันพ่อโจพี่น้องคักขนาดนะคะป๊าดนี่ไง9 ชั่วโมงที่แล้วนะคะบอวินชลบุรีนะคะ เต็มอาญะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เราจะไปหาท่านทั้งเมเจอร์นะคะ อันนี้ก็คือพ่อโจโพสต์9 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราจะไปหาท่านทั้งเมเจอร์และ SF จะจัดนักแสดงดาราไปหาท่านถึงที่นะคะ เตรียมพบกับเราเลย 23 กรกฎาคมนี้เอ้า 23 กรกฎาคม อ่ะ แล้วก็ 22 กรกฎาคมนี้นะคะ ทีมดาราคายอ้อนะคะ จะไปเมเจอร์ รัชโยธิน กทมนะคะ เจอกันนะคะ 22 กรกฎาคมนี้ ตอนบ่าย 3 นะคะ อุ้ย อยากไปเบิ่งพี่ตูมตาม อยากไปดูผู้จัดการหมัด ทำไมจะได้ไป เพิ่นบ่มาสารคามแน่บ่คะพี่ตูมตาม อยากไปเบิ่ง นะคะ อันนี้เพิ่งไปดูมารอบค่ำออกจากโรงสดๆร้อนๆนะคะ ชื่นชมชื่นชอบ มันแล้วแต่คนชอบรสนิยมความแตกต่างมันต่างกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องเข้าไปเบิ่งนะคะ จั่งสิรู้ว่ามันเป็นจั่งใด เหมือนที่เขาเจ้าเว้าบ่ หรือต่างจากที่เขาเจ้าเว้าบ่นะคะ วัดอุดร คนหลายแฮงนะคะ หลายแฮงนะคะ หลายมากมากเลย นี่ อย่าลืมไปเบิ่งนะคะ เพลง MV เพลงเพชรชาวดินนะคะ พี่น้องคะ ปล่อยแล้วนะคะ ปล่อยตั้งแต่ 8 โมงเช้าแล้วนะคะ อีหล่าก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็สิจำเนื้อก็สิแกะเลยนะคะ ก็สิแกะ ว้าว ไปเบิ่งเพจก่อนนะคะ ไปเบิ่งเพจคายอ้อก่อน เนี่ย ติดตามจริงๆนะ เนี่ย ติดตามแล้วนะคะ ของแท้เด้อค่ะ อยากได้เสื้อคายอ้อนะคะ อยากได้สีดำ สวยแฮง เจ้าพากันได้ อีหล่าได้เสื้อคายอ้อมีปกแล้วนะคะ แต่ว่าสีดำกับสีขาวที่ออกใหม่ล่าสุดตอนนี้บ่ทันได้นะคะ อ่ะ อู้ มาแรงแซงทุกความสยอง ป๊าด โซเอา ป๊าด 16 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเพจคายอ้อเด้อค่ะ อันนี้เป็นโรงหนึ่งนะคะ โรงหนึ่งว่างอยู่เก้าอี้อันเดียว เนี่ย คุณพี่ทำไมไม่ให้เต็มเลยคะนี่ และอันนี้โซเอานะคะ คือเต็ม โรงนี้เต็มเลยนะคะ โรงนี้เหลืออีกแค่บ่กี่ที่นั่งก็เต็มนะคะ อุ๊ย ถือว่าหลายอยู่เด้นี่ ส่วนโรงนี้ โอ้ เกินครึ่งอยู่เด้อค่ะ เกือบเต็ม อุ๊ย กายครึ่งอีกนะคะ อยากไปเบิ่งนะคะ อยากไปถ่ายคลิป อยากไปถ่ายบรรยากาศให้พ่อๆแม่ๆ FC เบิ่งอะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ไป อยากไปถ่ายอยู่อุบลนะคะ เพราะว่ามีรถต่อไปอยู่อุบล โอ้ย ลมคือเย็นดีแท้ บรรยากาศให้ก็เลยมานั่งถ่ายคลิปอยู่นี่นะคะ อันนี้ โอ้ อันนี้ 4 วัน เขาเจ้าพากันรีวิวบักหลายหนึ่งนะคะ กระแสมาแฮงค่ะ มีแต่คนรีวิวคายอ้อเต็มอาญะนะคะ เพราะว่ากระแสมาแฮงค่ะ กระแสหนัง ป๊าด ถือว่าไวอยู่เลยค่ะ บ่ทันพออาทิตย์ล่ะ บ่ทันพออาทิตย์อยู่ หนังแบบสร้างรายได้ ได้ทุนคืนมาล่ะ ได้ตั้งเกือบ 50 ล้านนะคะ นี่แค่ 4-5 วันเองเด้ ถ้าเบิ่งรอบแลงบัดนี้ค่ะ เพิ่นสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ เพราะว่ามันก็สิมีรอบฉายหลายรอบอยู่นะคะมื้อนี้ นั่นแหละค่ะ ดีใจกับพ่อโจด้วยนะคะ อยากไปเบิ่งอีกอะ อยากไปเบิ่งผู้จัดการวัด <laughs> ผู้ใดที่ได้เบิ่งแล้วเนี่ยนะคะ ผู้ใดที่ได้เบิ่งแล้วเนี่ยเนาะ มีผู้ใดได้เบิ่งแล้วบ่ค่ะ แนะนำ นำเสนอรีวิวให้ฟังแหน่ค่ะ ว่าเป็นจั่งใด ประทับใจบ่ โอเคค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องหยกปภาดา ลำเพลิน OFFlCAL ให้นำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมคายอ้อนะคะ ไปเบิ่งได้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ รีวิวให้ฟังนำเด้อค่ะเด้อ ถ้าไปเบิ่งมาแล้ว บ๊ายบาย